สวัสดีครับ ครับ สมาชิกผมก็มีดังนี้นะครับหนึ่งเด็กชายชนันชัยบางคราม สองเด็กชายวิทยาบุญเยี่ยมสามเด็กชาย อนุพงษ์ช่วยดอนสี่เด็กชายกุลพัฒน์คงอ่อนและห้ากับผมเด็กชายพิสิทธิ์ช่วยเรือง ก็กลุ่มผมจะ มานำเสนอปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับผม นี่ก็ด้านทรัพยากรเชื้อเพลิง ปัญหาทำให้เกิดมลพิษก็แนวทางการแก้ปัญหาใช้เชื้อเพลิงให้น้อยลงนะครับ ก็ เอ่อ ด้านทรัพยากรน้ำนะครับ ก็ปัญหา น้ำไม่เพียงพอในการ ใช้นะครับ ก็แล้วก็แนวทางในการแก้ปัญหาสร้างเขื่อนเพื่อ จ่ายน้ำไปยัง ไปยังการ ไปยังเกษตรกรนะครับ ด้านทรัพยากรดินนะครับ ปัญหาดินสึกร่อน แนวทางในการแก้ปัญหาปลูกพืช คลุมดินนะครับ
ด้านอากาศนะครับ การเผาขยะนะครับ แนวทางคือหยุดเผาขยะครับ
ทรัพยากร
สามด้านทรัพยากรป่าไม้ครับ ปัญหา การ การตัดไม้ทำลายป่าครับ แนวทางการแก้ปัญหาปลูกต้นไม้ทดแทนครับ
ครับผมกลุ่มผมก็จบรายการรายงานเพียงเท่านี้